วันนี้จะมา calibrate เครื่อง เทียบกับ ตัวนี้คุณไชยพงษ์เขาซื้อมาจากเมืองจีน ใน ลาซาด้า 700 กว่าบาท เอามาเทียบกับตัวนี้ อันนี้ใช้กับอู่มืออาชีพ <laughs> แล้วก็นี่รถโป๊กคุณไชยพงษ์ เดี๋ยววันนี้จะทำไปแล้วก็จะได้ทดสอบว่าไอ้ ที่ผมเคยบอกว่า เครื่องมือเช็ครถ ราคา700กว่าบาทจะ แน่นอนขนาดไหน เดี๋ยวจะเช็คจากเครื่องตัวนี้ก่อน กดอีกทีมันก็จะดับ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ โอเค สตาร์ท ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เครื่องมันเกือบพันนะ มุมดีเวล มุมดีเวลตกไปแล้วเนี่ย เกินไปแล้ว คือมันต้อง44ถึง54ตอนนี้ มัน60แสดงว่า ระยะหน้าทองขาวชิดไป ต้องตั้งใหม่ นะ ตอนนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนว่าที่60แล้วเอาเครื่องนี้วัดจะได้เท่าไหร่ ใช่ป่ะ ตอนนี้เอา ออฟอยู่ไม่เป็นไรหรอก มาลวน
ที่วัดมาลอง
โอ้โห84องศาไอ้นี่60 error กันอย่างมหาศาล แบบนี้
ไม่ได้แล้วแต่
ไม่ผ่าน <laughs> มัน error ทีเดียวนี่มันเท่าไหร่อ่ะ มัน error ที
มี20 องศา
20องศาเนี่ย20องศานี่มันถือว่า เป็นค่าที่
ได้รับไม่ได้
ใช้ไม่ได้แล้วรับไม่ได้แล้ว
ในตัวมัน calibrate ได้ว่าไม่มี
ไม่มีที่ calibrate calibrate มันต้องถอดเครื่องออกมา
ได้
ใช่ไหมแล้วมันเราก็ไม่รู้ ไหนลองดูวัดรอบดิ วัดรอบ มันบิดไปได้เลย
ตัวมันนั้นนี่ไงมันครับ ระวังว่า600
600
อันนี้พัน
ของจริง1,000หายไป400อ่ะ
มันก็900 1,000 900
ใช่ ใช่ไหม เชื่อถือไม่ได้
นะเชื่อถือไม่ได้
เดี๋ยวลองดูตั้งไฟอีกทีหนึ่ง
ขึ้น41
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ยังไม่ตรงอ่ะ ไม่ไอ้ดีเวลอ่ะ นี่สี่สูบสี่สูบ
ไม่มัน42 องศา8ถูก
โอ้8 สูบเหรอ
ถ้าสองหารเลย
เหรอ
จริงๆเลยจานเป๊ะเลย
ไม่อันนั้นมัน40กว่า แม่งต้องใช้ที่8 สูบใช่เปล่าถึงจะใกล้เคียงอ่ะได้
41
แล้วที่ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ44 45ใช่ปะอันนี้มันอ่านได้44
4ก็45 42เอานะ
เออเว้ย มันก็ใกล้เคียงเว้ย ต้องไปใช้ที่8สูบ
ต้องบอกว่าสองหาร ได้ที่บอกจีนไม่เห็นก็หมายผิดมาบวกลบ เออเลือต้องหารสอง
เออ
เดี๋ยว
ดูรอบเลย
รอบมันไม่น่ามีปัญหามั้ง800 900 800 900ก็ประมาณเนี้ย
ไม่อะเราตั้งไว้ที่1,000ถ้าไม่ได้เปิดแอร์1,000กว่าลองไปที่8สูบ
เดี๋ยวมันก็หารเหลือครึ่งหนึ่งอีก
ไม่ได้อีก
หารสี่